อัปเดตมุมมองเซ็ตกับ TFEX หน่อยค่ะพี่รองคะมองโอกาสลงไปอีกขนาดไหนคะตอนแรกพี่รองก็มองลงอยู่แล้วนะคะ
ครับสำหรับการดีดกลับนะครับในระยะสั้นเนี่ยก็ประเมินว่าแนวต้านนะครับที่ 850 นะครับก็ยังคงเป็นโซนที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็แนะนำนะครับให้ Open Short นะครับที่บริเวณ 850 นะครับถึงโซน 855 นะครับก็หาจังหวะในเรื่องของการ short นะครับแล้วก็ดูแนวรับที่ 830 นะครับแล้วก็ถ้าเข้าใกล้แนวรับที่บริเวณ 820 เนี่ยอยากให้ปิดสถานะ short นะครับเพื่อทำกำไรแล้วก็รอการดีดกลับครับผม
ค่ะเพื่อทำกำไรแล้วก็รอการดีดกลับ นะคะ
ครับผม
การดีดกลับนี่น่าจะดีดกลับไปไกลไหมคะ
ก็ถ้าดีดกลับนะครับก็ประเมินว่าน่าจะเป็นภาพของการ sideway ออกข้างนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยขาดปัจจัยในเชิงบวกนะครับเพื่อขับเคลื่อนให้เรียกว่ามีโอกาสทำ new high เพราะฉะนั้นในแง่ของตัวทิศทางตลาดเนี่ยก็น่าจะเป็น sideway down ไปอีกสักระยะครับผม
ค่ะนะคะได้เลยนะคะก็สำหรับกลยุทธ์ในช่วงนี้ล่ะคะเราสามารถเข้าซื้อได้ไหมคะเพราะว่าการลงมาในรอบนี้ถ้าหวังว่าจะมีการเด้ง
ครับ
rebound ขึ้นมาค่ะ
ถ้าเป็นในตัวของหุ้นเนี่ยจริงๆมันมีตัวของ Global นะครับตอนแรกก็จะเรียกว่าแนะนำแต่พอดีเห็นราคาขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับก็เรียกว่ายังแนะนำตัวเดิมแล้วกันนะครับสำหรับตัวของ
ค่ะ
STA นะครับกับแนวรับที่โซนบริเวณ 24.5 แถวๆนี้เนี่ยก็ประเมินว่าน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวนะครับแล้วก็อาจจะเป็น bottom ในแง่ของการปรับฐานนะครับโดยมีแนวต้านแรกที่ 26.5 ถ้าทะลุได้นะครับก็จะมี 28 แล้วก็ 30 ครับผม
ค่ะได้ค่ะ20มี stop ไหมคะตัวนี้
สำหรับตัวนี้ก็แนะนำว่าถ้าถอยลึกจริงเนี่ยมันจะมี 24.5 แล้วก็ 23 นะครับก็ดู 23 นะครับถ้าไม่ไหวจริงๆอาจจะยอมตรงนั้นครับผม
ค่ะนะคะขออนุญาตตอบคำถามหุ้นนิดนึงนะคะพี่ดองคะสั้นๆนะคะตัวแรกนะคะไปที่
ครับได้ครับ
ตัวของ KCE ค่ะ
สำหรับ KT เดี๋ยวขออนุญาตดูกราฟ
ได้ค่ะ KCE หน้ากระดาน 27.50 บาทเป็นแท่งแดงมา2แท่งแล้วนะคะ
KCE นะครับก็ ทดสอบบริเวณ 30 เนี่ยไปแล้วแล้วก็มีการถอยลงมาคงดูแนวรับนะครับที่ 25 เลยนะครับสำหรับคนที่จะ trading หรือว่าจะซื้อเก็งกำไรครับผม
ค่ะนะคะตัวของเอเชียนนะคะ ASIAN
สำหรับตัวของเอเชียนซีนะครับราคาเนี่ยน่าจะวิ่งมาค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็แนวต้านที่บริเวณสัก
ค่ะ
11 หรือเกินขึ้นไปเนี่ยแนะนำขายนะครับแล้วก็รอการปรับฐานลงมาที่บริเวณสัก 10 บาทดีกว่าครับ
ค่ะมาต่อกันที่ตัวของ SCC ปูนใหญ่ค่ะ
ตัวอะไรนะครับ
SCC ค่ะ
S
SCC ค่ะ
อ๋อปูนซีเมนต์ไทยนะครับโอเคครับ
ค่ะ ขออภัยนะคะกราฟเหมือน error นิดนึงนะคะ
สำหรับตัวของ SCC นะครับก็ดูแนวรับที่ 365 นะครับตรงนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดที่สามารถลุ้นในเรื่องของการซื้อเก็งกำไรนะครับแล้วก็แนวต้านในตอนนี้เนี่ยนะครับ 380 น่าจะเป็นด่านที่แข็งแรงไปแล้วครับผม
ค่ะ มีคนถามตัวของ STI นะคะ
STI Stonehead นะครับก็
ใช่ค่ะ
แนวโน้มเนี่ยก็ยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับถ้ามีการย่อตัวลงมาแถวๆนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นจุดของการเข้าซื้อนะครับแนวต้านนะครับ 8.40 เป็นด่านแรกครับผม
ค่ะ ตัวของ WHA นะคะ วาค่ะ
WCA เนี่ยเมื่อวานเกิดในตัวของสัญญาณขายนะครับถอยลงมานะครับก็ระมัดระวังนะครับในแง่ของการหลุดนะครับแนวรับที่ 3.10 นะครับถ้าหลุดจริงๆตรงนั้นเนี่ยแนะนำให้stop loss นะครับสำหรับหุ้นที่มีอยู่นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยอาจจะถอยลึกนะครับลงไปแถวๆ3บาทนะครับแล้วก็แนวต้านในตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 3.24 ถึง 3.28 ครับ
ค่ะ ตัวของอิชินะคะ ขอเป็นตัวสุดท้ายแล้วกันนะคะ อิชิตัน 8บาท 80 ตังค์
Easy ครับ อีซี่ผมว่ามาค่อนข้างไกลนะครับดูขายที่9บาทนะครับแล้วก็รอการปรับฐานลงไปสักประมาณ 8.20 หรือว่า8บาทนะครับเราค่อยดูตรงนั้นอีกทีหนึ่งครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบคุณพี่รองมากๆเลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณรองธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGSMB นะคะ ขออภัยที่ตอบคำถามได้ไม่ครบทุกตัวนะคะ หุ้นเด่นยังคงแนะนำเป็นตัวของ STA นะคะ มองว่า น่าจะไม่มี new low นะคะ แต่ก็อย่าลืมตั้ง stop เอาไว้ก็แล้วกันนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่ดีของการเข้าซื้อเล่นสั้นนะคะ 24.70 บาทตรงนี้บวกลบหน้ากระดานนะคะ ก็เป็น top pick แนะนำกันสำหรับในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามช่วงบ่ายอย่าลืมเจอกับหมวยและคุณวิกิตนะคะใน Biz Connect นะคะ แล้วก็ขออภัยนะคะ หลายท่านถามเข้ามาหมวยอาจจะ ตอบได้ไม่ครบทุกท่านนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะเอาไว้เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะ ก็ขอให้ท่านนักลงทุนทุกท่านนะคะ มีความสุขกับการลงทุนเยอะๆนะคะ ได้ความรู้จากรายการเยอะๆค่ะ แล้วก็ใครยังไม่ได้จองสัมมนาจองได้เดือนสิงหาคมมี2หลักสูตร จองเข้ามาเลยนะคะ เราจะเรียนกันศาสตร์แห่งการลงทุนรุ่น 10 วันที่ 16 สิงหาคมนี้นะคะ แล้วก็ New Normal ปิงประกิตและคุณนิพนธ์นะคะ มา featuring กันนะคะ สอนการเลือกหุ้นพื้นฐานโดยปิงนะคะ แล้วก็สอนวิธีการใช้กราฟขั้นกลางโดยพี่นิพนธ์ สแกน QR code ได้เลยตรงบริเวณมุมจอหรือ search at Thai at Mr. Market นะคะ search เข้ามาได้เลยนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดทาง LINE หมวย at Mr. Market นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ช่วงบ่ายเจอกันที่ Biz Connect นะคะสำหรับช่วงภาคเช้าวันนี้ สวัสดีค่ะ